โดยเนื้อหาบทความนะครับของทางสำนักข่าว The Standard นั้นได้เขียนเกี่ยวกับพระไม่ทิ้งโยม เป็นโครงการที่ริเริ่มโดยพระมหาพร้อมพงศ์ ปภัสสรจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทธิวราราม กรุงเทพมหานคร โดยจุดเริ่มต้นนั้นท่านได้ตระหนักรู้ ถึงเรื่องปัญหาประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะญาติโยมครับที่ใส่บาตรนั้นเสียชีวิต เพราะโควิดไปถึง 2 ราย จึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่พระจะต้องทำตนนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมในช่วงเวลานี้ โดยทางคณะสงฆ์วัดสุทธิวรารามพร้อมด้วยทีมแพทย์อาสาและจิตอาสาได้ประชุมกันเพื่อทำศูนย์พักคอย ก่อนจะปรับมาเป็น Community Isolation หรือ CI รองรับผู้ป่วยสีเขียวได้จำนวนทั้งสิ้น 108 เตียง และรองรับผู้ป่วยสูงอายุได้อีก 14 เตียง แต่เมื่อเริ่มทำงานไปสักระยะหนึ่งครับ ปรากฏว่าพบว่าปัญหายังมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่เข้าถึง Community Isolation หรือ CI เพราะส่วนใหญ่นั้นเป็นแรงงานต่างด้าว นอกจากนี้ก็ยังมีการลงพื้นที่ตรวจโควิดด้วยชุด Antigen นะครับ Test Kit ให้แก่ชาวบ้านอีกด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับทางคณะสงฆ์ของวัดสุทธิวรารามกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทางสำนักข่าว The Standard นะครับ ที่ได้ลงเรื่องราวดีๆ ที่จะได้มาสู่การอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุครับ